นี่ครับสวัสดีครับ FC ช่องอธิภัทร นนทะภาครับนี่เราอยู่ที่ปั๊มปตท.คลองน้ำไหล นะครับแล้วมาสะดุดตา นี่ครับ แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
เบิร์ดกับ
น้องเบิร์ดน้องเบิร์ดน้องเบิร์ดวันนี้มาขายอะไรเอ่ย
ขายไอติมตัด
ขายไอติมตัด
ครับ
ขายไอติมตัด โอเคนะ น้องเบิร์ดขายทุกวันไหม
ทุกวันครับ
วันนี้ไปขายโซนไหนวันเนี้ย
มอสมบูรณ์
ขายไหนนะ
มอสมบูรณ์
อันนี้จะปั่นไปถึงมอสมบูรณ์เลยเหรอ
ครับ
มอจากตรงนี้ไปมอสมบูรณ์กี่โล
ไม่รู้
ไม่รู้
ครับ
น่าจะประมาณ10 โลได้อะนะ
ครับ
เนาะ อ๋อ วันนี้มีอะไรมาขายบ้างถ้าขายเวลาเราเดินไปเราปั่นไปเนี่ยใช่ไหม นั่นเด้ ประมาณนี้นะโอเคโอเค อ๋อเวลาเราไปขายเราก็บีบแตรอย่างนี้ใช่ไหมลองบีบใหม่ดิบีบใหม่ดิ ถ้ามีคนซื้อเราทำไง สมมติซื้อไอติมหน่อยไอติมหน่อยลงมา แน่ ลองเปิดดูดิมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเอ่ยมีไอติมรสอะไรบ้างครับ
มีทุเรียนใบเตยนมเย็นรสช่อง
ถือไม้ด้วยถือไม้ด้วย อ๋อไม่ถือไม่เป็นไรมีอะไรบ้างนะ
ทุเรียนใบเตยนมเย็นรสช่อง
ทุเรียน มี
ถั่วดำ
ถั่วดำ เอา ถั่วดำถั่วดำ ถั่วดำอันนี้เท่าไหร่เนี่ยทั้งหมดอยู่นี้เท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 45 บาท
นับดูที่นับดูที่ 9 เท่าไหร่นะ
45 บาท
ทั้งหมดนี่45ใช่ไหมเดี๋ยวเหมาถุงนี้เลยเดี๋ยวครูเหมาถุงนี้เลย มันมีรสอะไรมั่งในเนี้ย45 บาทเนี่ย
มีใบเตยทุเรียนถั่วดำ นมเย็น
ใบเตย
ครับ
ทุเรียน
ครับ
ถั่วดำ
ครับ
นมเย็น
ครับแล้วก็ไอติม
45เอาใส่อีกอันนะให้มันเป็น50ดิ เอาถั่วดำใส่อีกอันหนึ่งให้มันเป็น50 บาท ถุงนี้50 บาทใช่ไหม
ครับ
โอเคถุงนี้50 บาทนะ เดี๋ยวจ่ายเงินก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนี่ยแล้วก็ ถือโอกาส โฆษณาร้านพร้อมเลยในร้านผลไม้สดพร้อมทานแน่นอนพ่อค้ารูปหล่ออยู่ข้างใน แล้วก็มีติมมะพร้าวอ่อน มีติมมะพร้าวอ่อนแล้วก็มีนาลิชาชานมไต้หวันอยู่ใกล้ๆกันส่วนนี้เป็นน้องเบิร์ตนี่น้องเบิร์ตน้องเบิร์ตนะน้องเบิร์ตนี่มาขาย โอเค เบิร์ตอาจารย์ไม่มีตังค์เซ็นได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับโอ้โหแล้วจะไปตามเงินกับครูที่ไหนอ่ะ นี่สุดยอดเลยน่ารักใจดีถ้าเจอสาวๆนี่แจกไหม
ไม่เจ็บ
ไม่แจก โอเค เบิร์ด
มันใจ พี่สั่งแล้วเหรอคะ
จ่ายตังค์จ่ายตังค์
พี่สั่งแล้วเหรอ
เท่าไหร่นะเบิร์ดน้องเบิร์ดเท่าไหร่นะ
50 บาท
เท่าไหร่นะ50 บาท เมื่อกี้ถามว่าเซ็นได้ไหมบอกได้ว่างั้นนะ
ใจดีเนาะ
เนี่ยน้องเบิร์ดนะครับก็จะขายทุกวัน
อ่ะอันนี้เก็บก่อน
ขายทุกวันก็แล้วแต่ว่าจะไปไหนวันนี้น้องเขาบอกว่าเขาจะไปโซนมอสมบูรณ์
มีทอนไหม
ปั่นไปถึงมอสมบูรณ์เลยบางวันผมไปเจออยู่ปากคลองลาน เย็นมืดแล้วนะ
ทอนไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวจะไป
ใช่ใช่ เบิร์ดทอนเท่าไหร่นะ
ทอน50 บาท
เบิร์ดจ่ายแบงค์ร้อยทอนเท่าไหร่
50 บาท
อุ้ยเปลี่ยนทรงสีผมนี่มาเมื่อวานไม่ใช่สีนี้
30แล้วค่ะ
30แล้ว
เฮงๆรวยๆขายหมดไวๆนะ
ครับ เบิร์ดวันนี้ไม่เห็นมีธงชาติปักมาเลย มันหักเหรอ
มันหักเดี๋ยวครูพีซื้อให้ใหม่
อ๋อ ปกติน้องเขาจะมีธงชาติปักท้ายนะครับวันนี้ธงหักไปเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ น้องเบิร์ดนักสู้ชีวิตวันนี้ใช้ชื่อ ช่อง YouTube อธิภัทรนนทะภานะมา พาน้องเขามาขายไอติมเนาะครูพิมพ์เนาะใครเจอตรงไหนก็อย่าลืมนะครับน้องเขาก็ไปจากเช้าไป ถึงมืดเลยเนาะกลับถึงบ้านเนาะเดี๋ยววันหลังจะตามตั้งแต่เช้าถึงกลับบ้านเลย
วิ่งเป็นวัน
วิ่งเป็นวัน
ฮะ
วันจันทร์วันเสาร์คงลาน วันอาทิตย์วันอังคารมอตบูร
วิ่งเป็นวัน
อ๋อ
อ๋ออาทิตย์อังคารมอสมบูรณ์
วันจันทร์ไปไหนนะ
วันจันทร์วันเสาร์ไปกงลาน
ไปคลองลาน
วันอาทิตย์อังคารมอตบูร
ค่ะ
วันพุธข้ามมะเขีย
ทำมะเขือ
ปงปุ
อ่าฮะ
พฤหัสกองน้ำไหล
ค่ะ
วันศุกร์ข้าช้างมอเตอร์เบก
ค่ะ
ปางไว
ค่ะแล้วพรุ่งนี้ไปไหนนะพรุ่งนี้วันพุธ
พรุ่งนี้วันพุธไปข้ามมะเขียปงปุเพชรยม
ทำมะเขืออ๋อปงตะปุกเป็น
กง
เราไปรับไอติมมาจากไหน
ลาน ที่แยกกองน้ำไหล
อ๋อเดี๋ยวอาจารย์ดูอีกหน่อยที่เหลือเยอะไหม อันนี้เพิ่งออกมาใช่ไหม
ครับ
อ๋อเพิ่งออกมาเนาะ
ครับ
ไปรับมาวันหนึ่งกี่ร้อยที่รับมา
วันละ200แท่ง
200แท่งไหมหมดไหม
ครับ หมด
หมดใช่ไหม
2 วันเราวิ่งถามทาง
โอ้แล้วขายกี่โมงถึงกี่โมงอ่ะ
เราตั้งแต่ใจ
อ๋อขายกี่โมงนะกี่โมงถึงกี่โมง
ออกตั้งแต่6 โมง
6 โมงถึง
ถึง มืดอ่ะ
มืดเลยโอ
ครับไม่มีเวลา
้ โอเคขอให้เฮงๆรวยๆขายดีขายดีนะครับเมื่อกี้อาจารย์เหมาไปแล้ว1ถุง50 บาทเนาะ
ครับ ครับ ครับ
โอเคไปเดี๋ยวเบิร์ดเดี๋ยวตามเบิร์ดไปวันนี้เราจะเบิร์ดจะไปไหนครับน่ารักมากเลยเบิร์ดขอถ่ายรูปหน่อย นี่เดี๋ยว ลงทางไหน เนาะ เป๊กไม่ไปด้วยเหรอ นี่ครับ น้องเบิร์ดเขาก็จะขาย ปั่นนะครับจากคลองน้ำไหลนะครับวันนี้จะไปสายมอสมบูรณ์ ไปแล้ว ขายดีขายดีเฮงเฮงรวยรวย ไปแล้วครับนั่นนะครับ อันนี้ตามติดชีวิตน้องเบิร์ดครับก็ฝากอุดหนุนนะครับเจอตรงไหนก็ฝากอุดหนุนน้องเขาได้ครับสวัสดีครับ EP นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราก็จะตามไปดูนะครับว่าน้องเข้าไปขายถึงไหนแล้วนะครับ วันนี้ตามติดชีวิตต้าวเบิร์ด ไอ้หนุ่มนักสู้ กำแพงเพชร45 กิโล กี้แซงน้องเข้ามาแล้ว มาแล้วมาดูมาดูมาดู เป็นไงเมื่อกี้ออกมาขายได้ยัง
ฮัลโหล
อะ
ได้ไปถุง
ได้ไปถุงหนึ่งแล้วใช่ไหม โอเค
50 บาท
ตอนนี้ออกมาเราออกมากี่กิโลแล้วเนี่ย
นี่ได้ประมาณ
ได้ประมาณเกือบโลแล้วนะ
โลกว่า
โลกว่าแล้วนะ ก็ออกจากปั๊มมาเมื่อกี้นะครับโลกว่าแล้ว อันนี้เราก็อยู่กับน้องเบิร์ดเวลาขับรถเนี่ยเราต้องชิด ฝั่งถนนด้วยนะเพราะว่ารถเยอะ รถเยอะนะ ไปแซงได้เลย เราก็จะตามน้องเข้าไปนะครับ เอาละ นี่แหละครับน้องเขาก็จะไปขายอย่างนี้แหละครับ วันนี้จุดมุ่งหมาย สายมอสมบูรณ์นะครับน้องเข้ามาสายมอสมบูรณ์นะครับวันนี้ เราก็มาให้กำลังใจน้องเขานะครับ อยู่คนคลองน้ำไหลเราเนี่ยแหละครับ อันนี้ก็เป็นงานประจำของน้องเขาเลยนะครับขายทุกวัน ในต้นคลิปเมื่อสักครู่นะครับน้องเขาก็บอกแล้วนะครับว่าวันไหนไปสายไหนบ้างนะครับ ก็เจอตรงไหนก็อย่าลืมให้กำลังใจนะครับอุดหนุนน้องเขาด้วยนะครับ ต้าวเบิร์ดหนุ่มสู้ชีวิต ของคลองน้ำไหลของเรานะครับเดี๋ยวเราก็จะตามติดชีวิตน้องเบิร์ดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับก็มาให้กำลังใจน้องเขาด้วยนะครับ เจอตรงไหนก็อย่าลืมนะครับได้ยินเสียงเป๊ดเป๊ดเรียกก็อย่าลืมนะครับ อุดหนุนน้องเขาด้วยนะครับวันหนึ่งก็ประมาณ200แท่งนะครับน้องเขารับมานะครับประมาณ200แท่ง ก็ขายหมดนะครับน้องเขาขายหมดจากเช้ามารับ ที่ร้านน้ำไอศกรีมนะครับแล้วก็ ขายจนหมดนะครับมืดกลับถึงบ้านทุกวันนะครับ อันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องเบิร์ตด้วยนะครับ วันนี้ไปสายมอสมบูรณ์นะครับท่านที่อยู่ทางมอสมบูรณ์ ก็จะเจอน้องเขาทุกวันอังคารนะครับโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ ก็เราจะมีอะไรดีๆให้กับ FC ได้ดูได้ชมกันก็รอติดตามนะครับให้กำลังใจมาให้กำลังใจน้องเบิร์ตนะครับ EP นี้แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube อธิภัทร นนทะภาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ มาแล้วน้องเบิร์ตอะ เมื่อกี้เขาเหมาเอาว่าดูได้นะเขาเหมาหมดแล้วมั้ง เบิร์ต ตอนนี้ออกจากปั๊มมาก็น่าจะประมาณ2โล3 2โลได้แล้วนะ นี่นะครับ ชีวิตแต่ละวันน้องเบิร์ตก็ตื่นเช้ามาก็จะมารับนะครับ ที่ร้านขายไอศกรีมวันนี้ ก็ออกสายมอสมบูรณ์นะครับมาสายมอสมบูรณ์ เดี๋ยวดูว่า จะมีคนซื้อเปล่าโอ้เลี้ยวแล้วมีคนซื้อแล้ว นะครับก็จะขายไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ น้องเบิร์ดให้เขาเลือกเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อจะเอาอะไรก็เลือกเลยเนาะ เอาอะไรบ้างอะพี่ซื้ออะไรบ้างวันนี้รสอะไรบ้าง
เอา
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นกะทิ
กะทิเนาะ
อันนี้ทุเรียน
ทุเรียน
ก็เอาถั่วนี่ถั่วนี่
ถั่วน้องเบิร์ดถั่วอีกอัน ทุเรียน3อันใช่ไหม
ค่ะ
3อันกี่บาทน้องเบิร์ต
5 บาทครับ
15อันละ5บาทเนาะ
5 บาท
ครับ
โอเค เห็นไหมครับน้องเบิร์ตเขาน่ารักใครจ่ายเงินเขาก็ไหว้ทุกคนเลย วันนี้ธงชาติหัก
นี่ค่ะ
ทุกวันก็จะมีธงชาติติด น้องเบิร์ตเขาเอาตังค์เหรียญอะไรให้เมื่อกี้เนี่ย
เหรียญ5 เหรียญ
เหรียญ 5พอดีใช่ไหมไม่ต้องทอนเนาะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณพี่เขาอีกครั้งหนึ่งน้องเบิร์ต ขอบคุณครับขอบคุณครับที่อุดหนุนน้องเบิร์ตนะครับนี่เขาอุดหนุนทุกวันอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้คุยกับพี่เขาบอกว่าเขาซื้อทุกวันเลย
เกือบทุกวันบางทีก็เว้น
ครับครับก็มีบ้างเนาะ
วัน ค่ะ
ครับโอเคไปเดี๋ยวตามน้องเบิร์ตไป ไปเบิร์ตไปต่อเลย เจอตรงไหนก็อย่าลืมบีบแตรให้หน่อย นี่คือสัญลักษณ์ของน้องเบิร์ตเขา โอเคครับไปเดี๋ยวตามน้องเบิร์ตไป ไปแล้วครับ เอ้าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปละ อ๋อมีคนกวักมือเรียกแล้ว เดี๋ยวเราต้องวิ่งตามน้องเบิร์ดแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูว่าวันนี้ เจ้านี้ จะได้ รถอะไรไปทาน เอารถอะไรดีครับ รถอะไรดีครับ ลูกสาวได้รถอะไรลูก
สตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่ค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับที่อุดหนุนน้องเบิร์ดนะครับ พี่ไม่เอาเหรอ ไม่กินโอเค นะครับน้องเบิร์ดเขาก็ขายอย่างนี้ทุกวัน อ๋อ พี่ซื้อทุกวันไหม เป็นบางวัน
ครั้งก็ซื้อ
อ๋อโอเคโอเค
ซื้อ อยู่
เป็นไงอะเล่าถึงน้องเบิร์ดสักหน่อยเป็นไงน้องเบิร์ด ขาย
อ๋อ ไม่ค่อยรู้เขาหรอกนะแต่รู้แต่ว่าเขาปั่นขายอย่างเงี้ยทุกวันกับมืด
อ๋อ ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวเนาะแต่ก็รู้ว่าน้องเขามาขายทุกวัน
ทุกวันค่ะ
ก็ให้กำลังใจน้องเขาเนาะโอเคครับ ไปแล้วครับน้องเบิร์ดเดี๋ยวก็จะตามน้องเบิร์ดไปวันนี้จุดหมายของน้องเบิร์ดสายมอสมบูรณ์นะเจอตรงไหนก็อย่าลืม นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวให้น้องเบิร์ดเขาทำงานเต็มที่ก่อน แต่เป็นรบกวนเขาก็เดี๋ยวบางทีลูกค้า นะครับอาจจะ เราเกรงใจลูกค้าด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้ EP นี้ก็สวัสดีครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับตามติดชีวิตต้าวเบิร์ดครับวันนี้ครับสวัสดีครับ